ดูตาก็น่านั่งเฮ็ดหยังวะงมงมงม ลุงนั่งเฮ็ดหยังนี่
นะยาย
ฮะ
พาแตงไทยกินมาแตงไทยสุก
สุกแล้วติ
เออ
โอ้พากินจังใดนี่
โอ้ กินยำน้ำตาลนี่แหละโอ
นี่
้ เนื้อหอมกรุบเลยวะ โอ้ เนื้อมันหอมกรุบเลย
เนื้อหอมกรุบเลยเนี่ย
อืม
โอ้ แตงไทยสุก เอามาเก็บมาวันนั้นน่ะสุกแล้วนะ
อืม อืม
วันนี้แดดเนาะตา
นี่ ตรงนี้มันยังบ่สุกมันด้านเปียกๆมัน อย่างมันเถอะ
โอ้ยหอมเนาะแตงไทยหอมแต่ว่า
หอมตัวเนาะ
บ่ใส่กะทิติเนี่ยกินจังซี่นะ
บัว ใส่น้ำตาลยำน้ำตาล
โอ้ โอ้
โอ้ยไปทางใดก็มีแต่เสียงรถเสียงลาว่ายายเอ้ย บ้านมันอยู่ใกล้
ถ่ายคลิปใดมีแต่เสียงรถเนาะตา
บ้านมันอยู่ใกล้ทางมันเป็นจังซี่ละ
อ๋อ
ทำใจลำบาก
ไหน
อีกหน่วยหนึ่ง
ไหนมีสองหน่วยติ
อืม
ป้าดหน่วยแตงเป็นตาฮักแท้หน่วยแตงไทย
พูด
ไหนเบิ่งดู
ยังงามเลยเนื้อมัน
โอ้
งามบ่
งาม
โอ้ย
<laughs> หอมเว้ย
หอมแล้วเนาะ
ยังหอมเลยตาย
นี่แตงไทยของแท้ด้วยนี่
มันแตงลาวติ
บ่แตงลาวบ่มีมีแต่แตงไทย
แตงไทย
แตงไทย
อยู่ในไทยก็เป็นของแตงไทยตัวเนาะ ให้ชิมเลยเด้อ
เดี๋ยว ให้มาแล้วก่อน
แซ่บปานใด
เดี๋ยวเอาเนื้อมันออกก่อน
โอ้ นึกว่าตาจิต
นี่เนื้อมัน
ทำกะทิแตงไทยที่ไหนได้เอาแตงไทยมา
โว้ย
เอานะ
มันมีน้อยโพดยาย
โรยน้ำตาลเนอะติ กินง่ายแท้ตาเนี่ย
เอาไปเฮ็ดหยังยาก
บ่ต้องพิธีรีตองเลยเนาะ
บ่ต้องไปหาบักพร้าวยาก
บ่ต้องหาฤกษ์หายามเลยเนาะ
นี่
กินง่ายๆ
เนื้อมันเห็นบ่
โอ้แค่จังซี่นะ
กินหยังยาก
แค่เอาแต่เนื้อมัน
เอาเม็ดมันออกให้เบิด เดี๋ยวแค่เอาแต่เนื้อมัน แตงไทยธรรมชาติเด้นี่
เต
แตงไทยหว่านไว้แล้วมันเกิด ของมันเองน้ำก็บ่ได้ไปหด
สะพ่อมันหน่วยคอรอแคแลเนาะตา
น้ำก็บ่ได้หดปุ๋ยก็บ่ได้ใส่
มันเกิดมาเองติ
ยาเยอะบ่ได้ฉีดได้แตะต้องมันเนาะ ว่านทิ้งโคกๆปลาๆเนาะ พุ่นเห็นแต่ว่าน้อยๆเนื้อมันก็มีเด้ หอมคักแท้
กลิ่นเตะจมูกยายเลยดินี่
ระวัง
เมื่อไรจะเสร็จนี่แคะเล่นอยู่
ระวังจมูกแตกแล้วมันเตะ
แคะเล่นอยู่เว้ย
โอ้ โห
เร็วๆบ่ไร กลิ่นมันแรงด้วยเนี่ย
อืม อืม
นึกว่าแตงไทยกะทิ โอ้ยนอตานี่
แตงไทยแบบนี้ก็กินไปเถอะยายยาสุขภาพสุขภาพ อืม เอ้ย หอมหอมน่าเจี๊ยะ
อย่าไปเฮ็ดตอนชิ้นใหญ่หลายตา
โอ้เวลาก็แบ่งเอา เดี๋ยวจะแบ่ง
บ่ต้องแบ่งดอก ตากินแต่จงไว้ก็แล้วกัน
ดู
โอ้ กลิ่นมันเหมือนทุเรียนเนาะตา กลิ่นแตงไทยเนี่ยมันได้กลิ่นไปฮอดไหนฮอดไหนเด้อ
เม็ดมันเอาไว้วางต่อ
นี่
เม็ดมันเบิ่งดู
อ๋อ ไหนดูเนื้อมัน
บ่แม่นหอมในเข้าไปในโทรศัพท์ซ้ำติยาย <laughs> เพื่อนๆเด้อหอมบ่ หอมกับ
หอมหอม
หอมอันนี้ก็ เบิ่งตาเนี่ยเด้อฟังเบิ่งตาบอกมันเถอะ หอม ยายย่านได้ต้นใหญ่เนาะเฮ็ดต้นน้อยก็ได้ นั่น จบ รายการ
ไหนวิธ
น้ำตาลโรย
ี ทำยังไงอีกนะ วิธีกินแตงไทยแบบบ้านนอกบ้านนอกเนาะตา เอาน้ำตาลโรย
นี่
<laughs> โอ้ยสักแม่นอยู่กินง่ายแท้เนาะตานี่เนาะ
โอ้ยกินยังยากแท้
นั่นเอาน้ำตาลโรย
ไปหาบักพร้าวหาอันนั้นยาก
บ่ต้องใช้กะทิเลย
น่ะ จบจ้อย
แค่นี้เองเนาะ
ย้ายคือเอาศพมาไปทางไหน
อยู่ข้างหลัง มาเด้อ
คนนี่
คนคนคน
ดู
ดูเนื้อแตงไทย โอ
น่ากินบ่
้
เดี๋ยวตาชิมก่อนเด้อ ยาย
ซิมก่อนอู้หอมเว้ย
มา อ้าปากเลยเหรอ
<laughs> โอ้ แซ่บบ่
สุดยอด
สุดยอดคืออหย่างล่ะ
กินหน่อไม้
นี่ โอ้เป็นตาแซ่บเลยพี่น้อง
โอ้ยังแซ่บเลยมาเด้อมาเด้อ
เนี่ย เอิ้นเพื่อนๆกินน้ำอ่ะ
เพื่อนๆมาเด้อ
กินหยัง
กินแตงไทยขยำน้ำตาล
นี่
แตงไทยสุก
บ่ได้ใส่กะทิ
บ่
ขยำน้ำตาลซื่อ
ใส่แต่จานไม่ได้ใส่กะทิ
ๆโอ้ กินอยู่กินง่ายพอเลี้ยงไว้อยู่ดอกตานี่
<laughs> บ่แม่นงัวบ่แม่นควายเด้อ
<laughs>
เห็นแต่ว่ากัน
กินอยู่กินง่ายเอ้ยคือคักแท้กินง่ายคักกิน แตงไทยใส่น้ำตาลทรายว่ะนี่ <laughs> ไม่มีกะทิใส่ กินแบบ ป่าๆเนาะ โอ้ยตายๆไปไหนตา
ยายลองไปกินมึงดู
เดี๋ยวก็มาซองคอยนั่งนำวะเดี๋ยว
ทายเราเด้อ
โอ้ โอ้ย
ไม่หยังยาย
โอ้ย
ไม่หยังอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้าย
เอา ตา จงแตงไทยไว้ให้กินจะกินก่อน
เนี่ย
แซ่บบ่ตา
นะ
ลองซิมมึงก่อน
แซ่บแล้วเนาะ
จงไว้ให้แค่นี้เองดู
โอ้ยแค่นั้นก็กินไปเถอะของมันมีน้อย แซ่บบ่ล่ะ ใส่เบิ้งว่ามันน้อย
บ่ทันได้กลืนเลย
<laughs> ไหนว่ามันมีน้อยเบิ่งดู โอ
ให้ยาย้
ยมันบ่น้อยดอกกินหมดนี่
ให้ยายกลืนก่อนแม่ค่อยถามว่ามันแซ่บ <laughs>
<laughs> นี่ละ
นั่งกินในเปรอย่างดีเด้นี่เอ้ยตานี่ไว้เอ้ยสนุกขนาดไหนตาว่า นั่งเปกิน
นี่ อันนี้เขาว่าคนขี้คร้านดอกนี่ว่าแม่นสนุก
โอ้ย นั่งเปกินมาเด้อพี่น้องมากินแตงไทยใส่น้ำตา
<laughs>
เอาน้ำตาลมาโรย
เออ <laughs>
กะทิมีกับบ่พาด้วยตา
โอ้ยมันแย
เออ่ เอาน้ำตาลซื่อๆมาโรยให้กันกิน
เออกินไปเถอะเฮ็ดให้กินแล้วอย่าติ
อย่าปาก
เอออย่าปากเดี๋ยวมื้อหลังบ่ได้กินเด้ออย่าบอกให้มื้อหน้า
กินกินกิน อย่าเพิ่งถามเด้อว่าแซ่บบ่แซ่บให้กลืน
เออ ยังมาถามดอก
ให้กลืนก่อน
เออรีบกิน
กินก็แล้วบัดนี้ เด้อ
ยังบ่ถามดอกกินไปเถอะ เดี๋ยวให้กลืนก่อนยังจะถาม
โอ๊ยเนาะ บอก
รีบกินรีบกิน
กินก็แล้ววันนี้
กลืนยัง
แซ่บ
กลืนยัง
กลืนแล้ว
นี่แซ่บบ่ล่ะ
อร่อย แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บหม่องใดเนาะ
มากินนำกันเด้อนี่ นี่นั่งเปลกินแตงไทย โอ้ย แสนจะสบาย แซ่บ
โอ้ย กินนำเขย่าไปนำ อันใดมันจะอิ่มเนาะ มันก็จะเหลือหรือแบบนั้น
หัวเราะหลายจนน้ำตาแตก
<laughs> น้ำตาลอดแว่น
เช็ดน้ำตากันเด้อ
เดี๋ยวน้ำตาย้อยใส่แตงไทย
แว่นก็ซื้อมาใหม่เด้เนี่ย
เนี่ย
ถ้าถอดแว่นออกหมดเนี่ย ลาย มองบ่เห็นดอกตา
มองบ่เห็นแตงไทยดิ
เออ แตงไทยกลายเป็นมะละกอสุกละมั้ง
เออ
ถ้าบ่ใส่แว่นมองอะไรไม่เห็นจริงๆ เด้อตายาย เออ กินดีกว่า คุยหลายเถอะ
<coughs>
แซ่บแซ่บ
แซ่บแต่คนเดียวเดียวเถอะวะ น้ำลายไหลคือกันเด้นี่ กำลังจะกินแซ่บคือกันเนาะ
กินบ่เบิดดอก ได้จ่งไว้ให้อยู่
เออ
อ้าว เดี๋ยวจะว่ายายกินหมด แตงเพิ่นหน่วยเท่านี้
อ๋อ
เอาหน่วยใหญ่ๆ มาก็บ่เอามาเนาะ
มันเกิดธรรมชาติของมันยายเอ้ยเออ
เนี่ย แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ มากินแตงไทยใส่น้ำตาลทราย
เออ
บ่ต้องกะทิ
ทั้งกินทั้งบ่นได้ใกล้จะหมดแล้ว ขนาดว่าบ่แซ่บ
เอาไว้ให้ตาเนาะ โอ้ย เดี๋ยวอีกสักคำหนึ่งเถอะวะ
น่ะ
เดี๋ยวอีก
สักคำหนึ่งเนอะ ติดใจซะแล้ว
เดี๋ยวอีกคำเดียวเด้อตาเนาะ เด้อ
เพื่อนเด้อ เพิ่นติดใจแล้วติเนาะ
โอ้ย สักแซ่บเนาะ บ่ลัง บ่ต้องใส่กะทิแล้วเด้อพี่น้อง
เออ
ใส่น้ำตาลทราย
เออ
แซ่บ
ถ้ามีน้ำตาลปี๊บแซ่บกว่านี้
เออ นี่ กินแบบตายายน่ะ อู้ แซ่บเด้ บ่ต้องไปพิถีพิถันดอก
ถ้ามีน้ำตาลปี๊บนะ มันจะหอม
เนี่ย
หอม
แตงไทยใส่น้ำตาลทราย
เออ ถ้าใส่น้ำตาลปี๊บมันจะหอมเข้ากันกับแตงไทยเลยเด้
โอ๊ย ตาเพิ่นว่า เพิ่นสิกินนำ ย้านมันเบิด ลุกแบบไหนนี่ตาเอ้ย อย่าส่องยายแม่เว้ยยายจะลุก
โอ้ย โอ้ย ตาย
โอ้ย อิ่มแล้ว ตาเอาไปกินซะเถอะ ยายอิ่มแล้ว
เออ